วันนี้จะพามาชม ประตูลึกลับ ซึ่งอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือประตู ลึกลับมากนะครับ ไม่รู้ประตูนี้ไปส่ง ไปสู่ที่ไหนไปสู่อะไร เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เป็นทางทะลุ ที่ทะลุออกมาครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าประตูนี้ไป จากที่ไหน บนยอดเขาลึกลับนะครับ